สวัสดีจ้า วันนี้ไปได้ต้นไม้มาใหม่นะจ๊ะ อันนี้คือต้นยอค่ะ คนไทยเอามาปลูกเพาะขายค่ะ ต้นยอนะคะ อันนี้ใบใบชะพูค่ะ ใบชะพูกำลังงาม แล้วก็มีใบมะกรูดเล็กจ้า สามสามต้นนี่เด้อพี่น้องเพิ่นขายห้าสิบบาทจ้ะ เพิ่นขายให้ถูกๆแล้วก็เพิ่นก็แถม แถมต้นกล้วยน้อยมาให้สามต้นจ้ะ แล้วก็แถมผักกระถินมาอีกสองกระถางจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแม่ค่ะ อุตส่าห์สรรหามาไว้ให้ได้กิน อันนี้ต้นใบยอจ้ะ หวังว่าเธอจะเติบโต แล้วก็ใบชะพู ลูกสาวมักกินเมี่ยง ถ้าเกิดแตกใบหลายๆก็อาจสิทดลองเฮ็ดเมี่ยงคำจ้ะ อันนี้ต้นใบบักกูดน้อย ต้นใบบักกูดน้อย เอ่อ ต้นใบยอเพิ่นเอาสามสิบบาทจ้ะ ต้นใบชะพูเพิ่นเอาแค่สิบห้าบาท แล้วก็ต้นใบบักกูดเพิ่นเอาแค่ห้าบาทจ้ะ ขอบคุณหลายๆอุตส่าห์เพาะมาขายให้ แถมใจดี แถมต้นกล้วยให้สามต้น และผักกระถินอีกสองต้นจ้า หวังว่าเธอจะเติบโต และสวยงามนะจ๊ะ สวัสดีจ้า